สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอดมินรถนะคะ วันนี้แอดมินรถจะพามาชมรถครอบครัวขนาดใหญ่นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 2013 นะคะ เดี๋ยวเป็นรถรุ่นไหนนั้นมาชมกันเลยค่ะ นี่เลยคันนี้เลยนะคะ วันนี้ก็เล่นของใหญ่กันบ้างนะคะ ดูรถราคาเบาๆกันไปแล้วนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าเป็น Toyota Fortuner นะคะ ปี 2013 นะคะ คันนี้เครื่อง 3,000 นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 558,000 บาทนะคะ ถือว่าไม่แพงนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเป็นรถแบรนด์หลักแล้วก็เป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นรถ 7 ที่นั่งนะเดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันเลยนะคะ คันนี้นะคะลูกค้ามาในรูปแบบของ แชมป์นะคะเป็นโฉมแชมป์นะคะคันนี้ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ ก็เป็นแบบสีโครเมียมเลยนะคะ ตัดกับสีดำของตัวรถสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ในตัวไฟตาคู่หน้านะคะ เป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าส่องสว่างปกตินะคะ มีเพิ่มเติมไฟตรงนี้นะคะ เอาไว้ส่องด้านหน้านะ ด้านบนก็จะเป็นจมูกแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในตัวเครื่องนะคะก็ คุณภาพรับประกันเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าเครื่องเป็นประมาณไหนนะคะ ไฟด้านล่างก็ส่องสว่างปกติเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านข้างนะคะ ในตัวด้านข้างตัวรถนะคะ ลูกค้าแม็กก็เป็นแม็กเดิมของศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าเป็นของ Toyota นะคะ เป็นแท้เลยนะคะ เป็นแม็กแท้เลยนะแล้วก็ในตัวยางนะคะ ยางตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะเราก็จะเช็คให้อีกทีนึงเนาะว่าสภาพเป็นแบบไหน ถ้าสึกหรอหรือเก่าจนเกินไป หรือปีต่ำจนเกินไปเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ แต่คันนี้ดูๆแล้วคือสภาพยังโอเคนะ เพราะว่าดอกยางยังอยู่เยอะเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นตัว TRD Sport นะคะ ลูกค้านี่สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะคะ ในตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่ ปลายกระจกให้ด้วยนะคะ ตัวที่จะเปิดประตูนะคะ ก็เป็นสีโครเมียมนะคะ เป็นคนละสีกับตัวรถ และบันไดข้างนะ ก็มีครบทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกค้ายังแน่นหนา ยังรับน้ำหนักได้ ปกติดีนะคะ คือคันนี้คือแบบเดิมๆสวยมากลูกค้า ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูห้องเก็บของด้านหลัง ก็เบาะแถวที่3นะคะ สามารถพับลงได้นะคะ ก็ทำให้ห้องโดยสารด้านหลัง ห้องเก็บของด้านหลังกว้างมากยิ่งขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีถาดรองกันเปื้อนให้ด้วยนะคะ ลูกค้าถ้ามีสัมภาระที่เป็นน้ำหรือเป็นอะไรก็สามารถวางได้เลยนะคะ ไม่ซึมลงพรมด้านล่างนะ ก็ภายในก็สวยกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าเป็นโทนสีเบจเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ในตัวด้านหลังของตัวรถนะคะ ลูกค้านี้เลยนะคะ เพิ่มความเท่ด้วยตัวครอบฝาท้ายนะคะ ลูกค้าเป็นสีโครเมียมนะคะ แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยมีสัญลักษณ์ของ Fortuner ให้ด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะคันนี้นะคะ เครื่อง 3,000 นี่จะมีสติกเกอร์ติดให้แบบนี้นะคะ ลูกค้า D4D VN Turbo เป็นตัว V นะคะคันนี้ นี่เลย เป็นยังไงบ้างคะตัว ด้านหน้าด้านข้างก็คือรอบคันภายนอก สวยกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันนะคะว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ มา คันนี้นะคะลูกค้าเป็นโทนสีเบจนะคะสลับกับสีเทานะคะก็ จะทำให้รถดูกว้างนะคะลูกค้าถ้าเป็นโทนสีนี้นะอาจจะทำให้รถดูกว้างขึ้นและก็สะอาดสะอ้านมองดูแล้วสบายตานะคะลูกค้าสวยมากนะคะภายในเบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะเบาะหนังสีเบจนะคะลูกค้า ทางด้านหน้าด้านตรงกลางและด้านหลังนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ตัวปรับเบาะก็เป็นตัวปรับแบบระบบไฟฟ้านะคะสามารถเลื่อนได้จากตรงนี้เลยนะคะ ปรับระดับ นี่อยากได้ต่ำได้สูงก็ทำได้เลยนะคะลูกค้าใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของประตูด้านข้างคนขับนะคะ ตัวประตูด้านข้างคนขับนะคะนี่ที่พักแขนก็เป็นสีเบจเดียวกันกับสีตัวด้านข้างของตัวรถนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นลายไม้นะคะสีดำนะ เพิ่มลูกเล่นนิดหน่อยนะคะในตัวปุ่มกดนะคะปรับระดับของกระจกตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติแล้วก็มีตัวลำโพงตัวเล็กให้นะคะ1ตัวนะคะด้านบนข้างประตูแล้วก็ลำโพงตัวใหญ่นะคะอยู่ด้านล่าง มีช่องวางแก้วน้ำแล้วก็เก็บเอกสารให้ด้วยนะคะ เหมือนกันนะคะทั้งประตูฝั่งด้านตรงข้ามคนขับก็เหมือนกันนะคะ เข้าไปดูภายในกันเลย ตัวภายในนะคะตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้นะคะจะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างซ้ายและขวานะคะลูกค้า แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะลูกค้านี่ด้านหลังพวงมาลัยนะคะจะมีตัว paddle shift หรือตัวเปลี่ยนเกียร์ด้วยมือนะคะสะดวกสบายต่อการใช้งานนะคะโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปเปลี่ยนตรงที่หัวเกียร์ตรงกลางนะคะ แล้วก็ในตัวของพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะลูกเล่นต่างๆก็สามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะ โหมดก็ นี่เลย อันนี้เป็นโหมดของเครื่องเล่นนะคะ กดใช้งานได้ปกตินะคะลูกค้าแล้วก็ในตัวของเข็มไม้นะคะคันนี้นะคะรถปี 2013 นะคะวิ่งใช้งานไปที่ 200,000 กว่ากิโลนะคะเป็นไม้แท้ไม่ได้ก่อนะคะลูกค้าแล้วก็ โหมดต่างๆนะคะเกี่ยวกับตัวเครื่องยนต์นะคะก็จะแสดงขึ้นตรงที่หน้าจอตรงนี้ปกตินะคะแล้วก็คอนโซลตรงกลางนะคะคอนโซลตรงกลางหน้าจอนะคะยังเป็นหน้าจอแบบธรรมดานะคะไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะคะโหมดทางด้านซ้ายและด้านขวาสามารถกดใช้งานได้ปกตินะคะแล้วก็ตัวแอร์นะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้นะคะลูกค้าหรือจะ ปรับแล้วแต่เราก็ได้เนาะก็คือกดออโต้ก็ได้หรือจะปรับ ถ้าลูกค้าอยากปรับตามใจเราก็ปรับได้เลยนะคะ ก็จะมีความแรงของพัดลมแล้วก็ความเย็นของอุณหภูมินะคะ อยากได้เย็นมากเย็นน้อยก็สามารถกดได้เลยนะคะคันนี้นะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้านี่สะดวกมากนะคะเวลาเราขับรถทางไกลเนาะไม่อยากเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ นี่เลย แนะนำเลยนะคะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายก็ขับดี โอเค มาดูในส่วนของเบาะกันบ้างนะคะ ในส่วนของเบาะคอนโซลตรงกลางนะคะ ลูกค้าสามารถพับเก็บได้นะคะแค่ดึงด้านข้างนะคะ แล้วก็พับลงฝั่งตรงนั้นก็เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านหลังก็พับให้ดูกันแล้วเนาะ เป็นเบาะ หุ้มหนังสีเบจนะคะ ลูกค้าตรงกลางตรงนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งก็สามารถดึงลงมาเป็นที่พักแขนได้นะคะ และเข็มขัดนิรภัยนะคะ มีให้ครบทุกจำนวนที่นั่งนะคะ ลูกค้านี่ไม่ต้องกลัวนะ ก็ถ้ามีเข็มขัดนิรภัยตัวนี้ก็ช่วย save ตัวลูกค้าไว้เวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะตัวลูกค้าจะได้ไม่กระเด็นออกนอกรถเนาะ มีครบนะคะ เมื่อกี้ดูภายนอกและ ภายในตัวรถไปแล้ว เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ นี่จะให้ดูกันไปเลยนะคะว่าสภาพเครื่องยนต์เราเป็นไหนนะคะ ยังใหม่แค่ไหนมาดูกันเลย นี่ใหม่มากค่ะลูกค้าก็คือ ระบบของเหลวต่างๆนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนถ่ายให้ใหม่หมดเลยนะคะ ลูกค้า ตัวฝาครอบเครื่องนี้ก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ตรงนี้ก็คือเปลี่ยนถ่ายให้ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เราก็จะเช็คให้อีกรอบนึงนะคะ ก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้านะคะ คันนี้หน้าเดิมคานเดิมนะคะ ลูกค้าคานด้านหน้าดูได้เลยนะคะ เม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุ ดูจากคานได้เลยนะคะ จะไม่เหมือนเดิมนะ นี่สวยๆกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ ตัว แผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะคะ อาจจะดูเก่าหน่อยแต่ว่าใช้งานได้นะคะ ลูกค้า <laughs> โอเค ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ จะเป็นรถครอบครัวนะคะ ลูกค้าก็เข้ามาดูได้นะคะ หรือจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะคะ กระบะตอนเดียว กระบะแคบ กระบะ4ประตู หรือจะเป็นกระบะ ติดคอกตู้ทึบตรงนี้เราก็มีนะคะ เป็นรถครอบครัวก็มีหลายแบรนด์นะคะ ทักสอบถามกันเข้ามาได้เลย ยังไงก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ <laughs> อากาศค่อนข้างร้อนนะคะแอดมินอยู่ด้านนอกนะคะ ก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะ ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาให้คิดถึงเรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมคิดถึงเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินโรสก็ต้องขอตัวลากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหารถคันใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ โอเค ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ